ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยว ทั่วไทยพาเที่ยวครับ วันนี้ผมจะพามาลุยป่า เขาบอกว่าในนี้มันมีน้ำตก ผาร่มเย็น ผมดูลักษณะทางนี้มันแรงนะครับ อาจ จะไม่มี เขาก็ทำทางเดินไว้สวยดีเหมือนกันครับ จะเดินเข้าไปดู ไม่มีเสียงน้ำไม่มีอะไรเลย ธรรมชาติอยู่ป่าถ้าเงียบขนาดนี้ มันก็ต้องได้ยินเสียงน้ำนะ ถ้าทางเดินอีกผมก็ว่าน่าจะไปไม่ไกลครับ มาดู จะได้ยินเสียงไม่มาก <laughs> ถ้าตรงนี้คือน้ำตกแล้วก็ สุดยอดครับ <laughs> เห็นเทียนบอกว่าอย่างดี เขาก็มีทางเดินไปอีกครับ ขึ้นอีกฝั่งนู้น ก็นี่เป็นแค่แบบฝายชะลอน้ำครับ มีทางเดินขึ้นไปทางโน้นอีกทีหนึ่ง น้ำตกน่าจะอยู่ด้านบน นี่น่าจะเป็นน้ำตกแล้วนะครับ น้ำตกผาร่มเย็นก็ว่าประมาณนั้น อ๋อ เขาทำทาง ไม่แน่ใจ ทางเดินไว้สวยงาม ก็ เป็นบันได ทำทางเดินขึ้นไว้สวย แต่น้ำตกดูจากหางนี่ น่าจะน้อยครับ ปีนี้มันแล้ง ถือว่ามาปีน บันไดเที่ยวครับ ก็ดูต้นไม้ป่าเนี่ย ไม่ได้ปลูกนะครับต้นไม้เกิดเอง เนี่ยเหมือนลูกหมาก น่าจะอยู่ ในตระกูลปาล์มเนี่ย กล้วยไม้นี่ก็คือ กล้วยไม้ป่าครับ กล้วยป่า ที่มันเกิดเองเนี่ย เดินขึ้นมาเขาก็ มีบันไดทำให้ลงแต่ละ ซอกแต่ละชั้นครับ ตรงที่ผ่านมาจะว่าน้ำตกก็ไม่เชิง ต้นไม้ทางนี้ที่เห็นมันสูงชัน มันขึ้นแย่งกันรับแสง แต่ละต้นบางต้นน่าจะ เกือบ200 เมตร นี่ครับ หลังจากเดินขึ้นมา ก็ จะเห็นน้ำตกครับ น้ำตกผาร่มเย็นว่างั้น สูงชันก็แปลกอีกดีครับ เป็นน้ำตกตกจากเขา จะลงมาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆเดินขึ้นมาสัก100 กว่าเมตรก็ได้ประมาณนี้ครับ น้ำตกตกจาก หน้าผาสูง เขายังมีขึ้นไปได้อีกนะครับด้านฝั่งซ้าย เขาไม่รู้ว่าเขาไม่ขึ้นทางไหน ผมไม่แน่ใจ ว่าจะขึ้นทางนี้ได้ ก็เป็นน้ำตก ที่ออกมาจาก ผาสูงครับ ก็เป็นประมาณนี้ ว่างสายน้ำตก หย่อนลงมาครับ ประมาณสัก200 เมตรนะครับ ถ้าดูจาก ตรงนี้ เขาก็คงเป็นน้ำตกไม่ใหญ่มากสังเกตทางที่น้ำตกลง เนี่ยจะสามารถ เกิดเป็นปะการังขึ้นมาได้ มีมอสมีอะไรเกิด เต็มเฟิร์น ขึ้นเต็มตลอดทั้งสายน้ำตกมา ก็สูงประมาณสัก100 กว่าเมตรมั้งครับตรงนี้ ก็ เป็นน้ำตกผาร่มเย็นครับ